แก้มแดงหมดเลยนะ
เดี๋ยวกูโตเรียกโอ้ยอะไรเงี้ย นะ ตกลงก็ไม่ได้ผลแล้ว ใช่ไหม
คนโน้น เดี๋ยวผมไปจากไทย
เนี่ย บ้านรถเขาเลย
รถเรา
สู้รถกูไม่ได้
เต็ม
รถออกสายทิ้งเลยน้องกูเติมน้ำเขาเกียร์ยกหัวเติมในถังระบายไม่เติมฝา ยิ่งมีที่ขึ้นมาเป็นคนตั้ง7 คน ฝาหม้อน้ำฝาเนี่ยช่วยมันไม่ได้ บอกว่าเดือดร้อนมันก็อยู่ มึงบอกกู
บ้านต้องนิดนึงเพราะมันต้องกันร้อนแล้วมันก็คายกลับมาด้วยไม่ใช่ว่ามันจะดูดไปตรงนี้ไปอย่างเดียว
ไม่รู้แล้วน้ำหยดไปทั้งบ้านเลยดูเลยวิเศษยังไม่หมดเลย
ไป
เหี้ยลูกน้องกู
ยังอึ้มเลย นี่รถ วิ่งหมดเลย10 ล้อนี่เขาไม่อยู่ นี่
ไม่เหมือนกูเลยฮะเหมือนกันแต่เขาใช้เงินนะ
ออกเนี้ย
เหมือนกันเท่ากัน ต้องมาลองวงแก๊สต้องหมดแต่นี่ของมึงเล็ก
เห็นไม่ไหวนะถ้าไม่ติดอ่ะ
อบตใช้รถใหม่กับเทศบาลเทศบาลโอ้โห ตั้งแต่ยังเรียนหนังสือเลย
พอออกข้างเลยแป๊บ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 
เดี๋ยวผม เดี๋ยวรถผม
รถตรงนั้น มา นายกเลยนายกมาแล้วเหรอ
ถึงยังอ่ะ ถึงก็แล้วโทรมา
ไอ้มืดอ่ะ
ไอ้มือก่อนนี้ไม่ได้ไปเลย
ไอ้เต้าซื้ออะไรกัน โลครับ
ถอยรถไปนะ
ผมเห็นแล้วล่ะ
มาร้องขอนะ สองใบเลยนะมึง
เนี่ยขยะ
อย่าไปร้องด้วย
วัดจันทร์ ตลาด
เมื่อวานนี้อ่านอยู่ป่ะน่ะ อ่านเดี๋ยวอ่านเอารถนูโวไปที่ร้านพี่ปีเลยเต่ามาดูนะ
อ๋อไอ้เต้าจะมาซื้อนูโวไง
ก็บอกไปแบบ20,000 กว่าบาทอะไรก็ว่าไปใช่ป่ะต่อเยอะแล้วขาดทุนเราก็ไม่ต้องขาย
บนหัวหมูไว้วงไว้หัวไง
ขายเพื่อหมื่นกว่าบาท
ตรงสามแยก
ใช่ป่ะ เอาราคาที่เราพอใจจะขายอะ
รู้ตอบมาเลยบนหัวหมูไว้วงหัวหนึ่ง20,000
ไม่มานี่
ไหมคะท่านนายก
ไม่อะ
ผมมาในนามพระลูกวัดพระอาจารย์สั่งว่า
ครับ
คือถ้าพระเป้จะขนของขนได้ แต่บางอย่างต้องชี้แจง อันนี้ ต้องเอาคนที่ให้พระเป้เนี่ยถามว่า อันนี้ให้พระเป้หรือบริจาคให้วัดต้องการดูของอันนี้ก่อน อันอื่นจะขนไป
อ๋อ
ไหนคือเอามาแจง เอาลายลักษณ์อักษรมาแจงก่อน หรือเอาญาติโยมมาแจง
เอา ของพี่เป้ลงมาก่อนของที่เขาบริจาคจะให้ลูกเป้ไปชี้แจง
อ่า อ่า
หาคนบริจาคมาชี้แจงก็ถูกอ่ะเอาตามนั้นแหละ เอาของพี่เป้ส่วนตัวมาก่อน
เอาของพระเป้ด้วยส่วนตัวลงมาแต่อันเนี้ยเราไม่รู้ว่าคนที่บริจาคบอกว่าบริจาคให้วัดหรือให้พระเป้
เอาส่วนตัวลงมาก่อน
ให้พระเป้ขนไปถ้าให้วัด
เอางั้นแหละเอางั้นแหละเอางั้นแหละ
เราก็ต้องไว้ที่นี่
เอาสิ่งที่ถูก เอาสิ่งที่ถูกเอาของของพี่เป้ลงมาก่อน แล้วของที่ไม่มั่นใจ ของที่ไม่มั่นใจเอาไว้แล้วให้คนบริจาคมาชี้แจง
เอาไว้ก่อนแล้วให้เจ้าของเขามาให้ข้อมูล
นั่นแหละถูกถูกเอาอย่างนี้แหละถูกนะเอาที่ถูกนะหลวงพี่
จบจบจบ แล้ว เดี๋ยวปิดศาลาแล้วก็
ก็ผมถูกสั่งมาจากหลวงพ่ออีกที
เดี๋ยวปิดศาลาแล้วก็ถ่ายรูปไว้ของเก่ามันเหลือเท่าไหร่จบนะ
ก็ว่าไปเอาของที่หลวงพี่เป้เขาเอามาเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ของที่บริจาคมาเนี่ย
จบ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  เอาอันนี้ไปก่อนแต่เอ็นนอนนะของพระเป้เขาแน่นอน
ให้คนเขามาชี้แจงก่อน
ไม่มีใครบริจาคอันนี้เขาบริจาคต้องผ่านครับสมภาร เอาไปขึ้นก่อน
ตามนั้นแหละ เอาที่เขาบริจาคมาที่หลังเก็บไว้ก่อน
ยังไม่พ้นเลยนะอันนี้ไปเก็บเรียงการแล้วก็เป็นศาลาไว้
ครับ ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปไว้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนจุดไหน
มันต้องคุยกันให้ชัดว่าของใครมาบริจาคจากไหนก็ถูก
แล้วเดี๋ยวเวลามาขนก็ไปแจ้งให้พระท่านทราบ
เราเป็นไรหรอกหลวงพ่อสั่งมาว่าผมทำไง
เอาไม่เป็นไรเอาให้ที่ถูกก็แหละเอา แล้วของพี่เป้เขามีอะไรก็ขนลงมาให้เขา
ไปดูดิว่าของพระเป็ดส่วนตัวมีอะไรมั่ง เขาไม่จะเอาไปตู้เย็นตู้เย็นนี่มาจากของวัดของพระส่วนตัว ตู้เย็นพวกอะไรตู้กับพวกข้าวอะไรนะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ถ่ายรูปไว้แล้วเดี๋ยวเวลาเขามาเอาท่านก็ต้องมาตรวจสอบใหม่ถูกต้องไหมจบ
ของท่านนั่นคือของท่านนะพูดง่ายๆอ่ะ
ถูกนะ
นะ
ของท่านนั่นคือของท่าน
ใช่จบ
จบ
เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ของที่มันท่านสงสัยเดี๋ยวผมจะให้พระนะเจรจาเอาเจ้าของมายืนยัน
ว่าบริจาคให้ใครยังไงครับจะให้วัดกับวัดเอาไว้
ถ้าถวายเป็นของสงฆ์นี่ต้องถวายสมภารแต่ยังไม่ได้ผ่านสมภารก็สงสัยก็เอาไว้ก่อนไม่เป็นไร
ถ้าเขาจะถวายวัดที่วัดนี้ก็เอาไว้เอาวัดนี้เอาไว้
ถูกต้อง
แล้วถ้าบอกถ้าป้าเป้ก็มาขนไป
ใช่ไม่เป็นไร
จะได้ไม่นั่น
อันนี้รู้เรื่องแล้ว เมื่อกี้ไม่เข้าใจกัน
อ่ะ มีอะไรก็ขนลงมา
พระถามด้วยอบตไปว่า
อบตแปลว่าอะไร